สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม One Piece Warriors สี่อะหลังจากที่เราเล่นกับตันคิดไปแล้ว วันนี้ผมจะมารวมท่าไม้ตายพร้อมคอมโบนะ โอเค เราไปดูกันในเกมเลย เราจะตีธรรมดาก่อนนะ ไอ้ โอเคคอมโบ อืม อืม คอมโบที่สอง ดูด เออ คอมโบที่สาม เออ ต่อไปก็คอมโบที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม โอเค ต่อไปเป็นท่ากดสามเหลี่ยมนะ กดตัว วาย นั่นเอง ฮึบ ยิง โอเค ถ้าเกิดไม่มีมือก็จะจะทำงี้ เหมือนดูด ดึงเล็กน้อย โอเค จะไปกระโดด วาย ปล่อยกลางอากาศ เวลาเราโจมตีปุ๊บ กลางอากาศ นี่เป็นอย่างนี้ ต่อไปคอมโบกลางอากาศนะ ธรรมดา อืม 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 คอมโบ หนึ่ง โอ้ ปล่อยเป็นมีด โอ้โคตรเท่ หนึ่ง สอง อืม ต่อไปสาม หนึ่ง สอง สาม อืม ทุบลงไปเฉย หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม โอเค ต่อไปเราจะมาดูท่านะ เฮ้ย กดผิด โอ้โห นี่เป็นดูดมือมา โอ้โห อะไรวะเนี่ย ต้องต่อยเหรอ อ๋อ โอเค ต้องต่อย ต่อไปอีกท่าหนึ่ง โอ้โห พายุ โอ้ ต่อก็ระเบิดพลัง ฮ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กับ monster ดูนะ เรามาดูกัน เดี๋ยว ดูด นี่ โอเค เราก็จะมาดูอีกท่าหนึ่ง หึใครมายุ่ง ยิง อ่า เท่ โอเค เราก็จะ โซโลอย่ายุ่งดิ อ๋อ โซโล นี่ท่านี้ เราก็ต้องต่อย ใช่ไหม เออ พายุ โอ้ เท่เนี่ย เท่เนี่ย อันนี้ต้องต่อยมั้ง อ๋อ มันต้องเอาปืน ปืนที่เราดูด ดูดเหล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาปืนที่เราดูดเหล็ก นี่มือนี้ แล้วเราก็ ยิง น่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปโอเค ก็จบกันไปกับท่าทั้งหมดของ กัปตันคิดเรานะ โอเค เรา คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม เปีย
俺も負けてはいられないな。